สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดเรื่อง New Age นิดนึงนะครับนะ วันนี้หัวข้อนะครับหมิ่นเหม่ต่อการถูกปิดช่องมากนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นกระแส ของสื่อหลักทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ตามหรือว่าเป็นสื่อที่ แบบเป็นทางการหน่อยก็ตามนะครับนะเขา ถูกครอบงำไม่หมดละนะครับวันนี้พูดเรื่องยุคธรรมศิวิไลกับ การจัดระเบียบโลกใหม่นะครับนะ ซึ่ง ผมจะไม่ใช้คำว่า The Great Reset โดยตรงตรงหัวข้อนะครับแต่ว่าเราจะเข้ามาพูดอยู่ในนี้นะ ตอนนี้หลายๆคนนะครับที่ตามข่าว ในเชิงในทางใต้ดินนะครับนะก็จะคงเคยจะเคยได้ยินเรื่อง The Great Reset นะครับนะการ Reset ระบบโลกนะครับระบบการทุกอย่างนะระบบการเงินนะครับเพื่อจะเข้าสู่ ระบบที่เรียกว่าเป็นเผด็จการ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับควบคุมทุกอย่างของมนุษย์นะครับนะ อันนี้เรียกว่า The Great Reset นะครับเป็น มันเกี่ยวอะไรกับยุคธรรมศิวิไลนะครับมันต้องเกริ่นก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ย ยุคธรรมศิวิไลเนี่ย มันมีตำนานมาอยู่แล้วนะครับนะช่วง ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามนะ จะมีพระเมตพระศรีอริยเมตไตรนะครับนะเมตไตรยะนะครับ เมสไซอาเมสซิอะนะครับของแต่ละศาสนาเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะมีการพูดถึงการมาของพระเจ้าจักรพรรดิพระจักรพรรดิ นะครับแล้วก็ อะไรนะ พระเยซู จะลงมา โปรดอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยนะคือประมาณนี้นะที่ผม ประมวลมานะครับนะ นี่คือการมาของยุคธรรมศิวิไลนะครับทีนี้คือ มันก็มีคือมี ฝ่ายพุทธองค์นะครับแล้วก็มันก็จะมีภาคมารนะครับที่ พยายามจะเลียนแบบภาคมารนี่เขาครอบงำโลกมาพักใหญ่ละนะนานละนะ ตั้งแต่น่าจะประมาณเกือบร้อยปีแล้วมั้ย ตั้งแต่มีไอ้พวกอิลูมินาตินั่นแหละนะครับนะเป็นภาคมารนะครับคือมันมีทั้งมารจากต่างดาวมีพวกซาตานอะไรนะมันผสมสมรวมกันเนี่ยนะครับนะ แล้วก็พยายามจะ ครอบงำคือจะเหมือนจะตัดตอนไม่ให้เกิดธรรมยุคธรรมศิวิไลนะครับธรรมศิวิไลเนี่ยคืออยู่กันโดยธรรม นะครับคือจากมิติที่สามไปมิติที่ห้านะครับนะคือมิติที่สามนี่คืออยู่โดยกรรมนะครับแต่ว่ามิติที่ห้าเนี่ยคืออยู่โดยธรรมคืออยู่กันแบบไม่แบบไม่อะไรกับอะไรนะนะ ทุกอย่างก็จะเป็นเกิดเองเป็นเองนะครับนะ นี่แหละนะครับอันนี้คือยุคธรรมศิวิไลทีนี้คือภาคมารก็อยากเอาบ้างนะครับ เขาก็เลยพยายามจะควบคุมมนุษย์ทุกอย่างนะ เรื่องระบบการเงินเรื่องหนี้นะครับเมื่อก่อนเราเป็น ทาส โดย โดยระบบการบีบบังคับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะระบบที่บีบบังคับ นะพอมายุคสมัยใหม่ก็ดีหน่อยเหมือนเหมือนเลิกทาสแล้วแต่ว่า เราก็ต้องมาเป็นทาสหนี้นะครับเป็นลูกหนี้เป็นทาสหนี้นะครับทุกคนก็เป็นหนี้นะครับก็เป็นหนี้เป็นเป็นระบบทาสอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีระบบดิจิตอลเข้ามา digital currency นะครับเงิน คุณโอนไปไหนเขารู้หมดนะครับทำอะไรยังไง ซิกแซกไม่ได้นะครับผมไม่ได้ว่าจะให้ซิกแซกนะ จะควบคุมหมดเลยนะครับประวัติการรักษารักษาพยาบาลอะไรของตัวของตัวคุณเองนะครับ แล้วแล้วก็มี digital ไอ ดี เหมือนบัตรประชาชนเนี่ยแต่ไม่ต้องอีกหน่อยก็คือ สแกนหน้านะ biometric นะครับสแกนหน้านะครับก็รู้หมดแล้ว แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทั่วทั่วโลกทุกที่นะครับนะคอยจับจ้อง <laughs> คอยควบคุมนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยคือเขาจะคุมได้หมดแหละว่า คุณไม่สามารถใช้เงินไปทำนี้ได้นะอะไรเงี้ยนะนึกภาพไหม คือมันจะควบคุมอย่างละเอียดเลยจากระบบ ส่วนกลางนะครับนี่คือ The Great Reset นะซึ่งมันก็ทำให้เราทุกคนก็เหมือนเป็นทาสนะเนาะ <laughs> นี่คือภาคมารนะครับมันจะไม่เกิด จะทำให้ไม่เกิดยุคธรรมศิวิไล ทีนี้คือมันเป็นแค่เลียนแบบไงนึกภาพไหมมันแค่เลียนแบบนะครับเอาเทคโนโลยีมารองรับนะครับ นะยุคธรรมศิวิไลเนี่ยก็จะเกิดเหมือนกันนะเกิดเหมือนกันแต่ว่าเป็นการล้างวิบากสัตว์โลกเป็นการ reset สังสารวัฏนะครับนะเพราะตอนนี้วิบากกรรมของสัตว์โลกของสังสารวัฏทั้งหลายเนี่ยมันเยอะมากนะครับ มันเยอะจนกระทั่งมัน มันไม่ไหวแล้วอะไปต่อไม่ได้แล้วนะ ไปต่อไม่ได้แล้วนั่นคือเบื้องบนก็ ก็เป็นไปตามแผนนะนะคือไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็เหมือนกันนะครับพอสังวัฏเนี่ยมันมีวิบากกรรมเกิน limit ที่สังวัฏจะรับได้นะครับก็เกิดการ reset นะครับ ในสมัยหนึ่งก็จะมีตอนนั้นยุคสมัยอะไร ยุคสมัยเอ่อ เอ่อพระเยซูป่ะไอ้ที่มี เหตุการณ์มันคล้ายๆบัญญัติสิบประการหรือไงไม่รู้อะที่ มีเอ่ออะไรอะภัยพิบัติ สิบอย่างนะครับนะ มาล้างล้างโลกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยฮะอย่างนั้นเลยฮะนะฮะอย่างนั้นเลย นะของเราก็เริ่มมีนะครับโรคระบาด โรคระบาดนี่ก็อาจจะเกิดจาก น้ำมือของมนุษย์นะครับผู้ไบโอเทคทั้งหลายนะแล้วก็ มีเรื่องเศรษฐกิจพังนะครับ ก็จะต่อเนื่องไปกับความอดอยากเลยแหละนะความอดอยากนะครับแล้วก็เรื่องสงครามเรื่องภัยพิบัติความตายทั้งหลายนะ ทีนี้คือ เขาก็คือไอ้พวกจัดระเบียบโลกใหม่ก็พยายามจะทำให้เกิดสงครามนะครับสงคราม ใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนเยอะๆนะจะได้ reset ให้คนเหลือน้อยๆนะครับ นะแต่ไอ้ที่เหลือน้อยๆเนี่ยเหลือพวกมันเปล่านะ ซึ่งไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับนั่นคือเบื้องบนก็จะมีเหมือนกัน reset นะครับนะจะเกิดภัยพิบัติใหญ่นะครับ นะคือคงเคยได้ยิน หนาหูแล้วล่ะนะจากหลายๆสายนะครับนะว่าจะเกิด ภัยพิบัติใหญ่ มันก็จะเกิดตอนคือมันจะ overlap กับสงครามโลกนี่แหละฮะนะ overlap กัน เหลื่อมซ้อนกันนะครับนั่นคือไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยภาคมารจะทำให้สำเร็จนะครับนะจะโดน reset ไปด้วยนะครับนะพวกภาคมืดภาคมารทั้งหลายที่ไปสร้างบังเกอร์ไว้ใต้ดินก็จะถูกสูบลงไป นะครับนะก็เรียกว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยแหละนะ <laughs> นั่นแหละครับคือ มันมีการแข่งแข่งแข่งอยู่ แข่งกับเบื้องบนอยู่นะครับนะเป็นอย่างนี้นะครับนั่นคือนี่คือเหตุหนึ่งที่ สัจธรรมเริ่มเปิดนะสัจธรรมเริ่มเปิดนะสัจธรรมเริ่มเปิด นะแล้วก็จะมีคนส่วนหนึ่งอ่ะที่ พอน่าจะรอดได้ <laughs> นะครับที่พอจะสว่างไสวได้นะครับได้ฟัง นี่ได้ฟังสัจธรรมแท้นะครับแล้วก็สว่างไสวไปด้วยกัน นะแล้วก็โปรดสัตว์ไปด้วยกันด้วยนะไม่ใช่มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะ นั่นแหละนะครับอันนี้คือ แผนการคร่าวๆนะครับนะซึ่งผมก็ยังไม่ถึงกับขนาดที่ว่าเอาความลับสวรรค์มาพูดหรอกนะ ก็คือพูดมากไม่ได้นะพูดมากไม่ได้ก็รู้แค่นี้แหละนะเป็นภาพคร่าวๆให้เห็นกันว่า มันประมาณนี้นะเออนั่นแหละนะครับภาคมันก็พยายามจะแย่งชิงยุคสมัยเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะไม่สำเร็จ นะครับเพราะว่ายิ่งความสว่างไสวมากขึ้นเท่าไหร่ก็โดนตีกลับมากเท่านั้น นะครับ อย่างใครฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ช่วงตุลาปีก่อนนะครับปีก่อนนะ มารที่อยู่กับวัคซีนนะครับนะตัวใหญ่เลยนะนะ วัคซีนที่ขึ้นด้วยตัว P เนี่ย <laughs> นะ P นะครับนะอันตัวนั้นเนี่ยมันเข้ามาในวัดนะครับนะพักมานะเป็นพักทิพย์นะ มารต่างดาวนะครับนะมาป่วนนะครับช่วงนั้นผมก็ขอเข้ามากรรมเรื่องคุณไสยมันใช้คุณไสยแบบ Public อ่ะออกสื่อเลยนะออกสื่อแล้วก็แฝงไว้เป็นเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า hidden message นะครับคือ คำพูดก็ปกติแหละนะแต่ว่ามันใส่แบบ พลังตบะพลังฌานมันมาด้วยนะครับนะ ในการที่จะ เรียกว่าครอบงำเรานะนั่นคือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยวัคซีนปลอดภัยก็ฉีดไปนะ <laughs> นี่คือใครมีวิบากก็ฉีดแหละนะไม่ต้องอะไรมากนะครับนะพอดีผมไม่มีวิบากไม่ต้องฉีดไม่ฉีดอ่ะ ไม่ฉีดนะนั่นแหละ มันมาอยู่พักหนึ่งแหละแล้วผมก็ ขอเข้ามากรรมเรื่องคุณไสยไปอะไรไปนะ ตอนนั้นยังไม่มีสะกดมานะมันก็สักพักหนึ่งอ่ะสู้สักพักหนึ่งมันก็ไปนะหมดแรง แต่นี้ไม่กล้านะครับเพราะว่าตอนนี้มาก็สะกดเลย <laughs> สะกดมารนะครับสะกดมารสะกดไปหลายเยอะแล้วเป็นน่าจะหลายร้อยแล้วนะ นั่นแหละ โอเคนะวันนี้ก็จบแล้วนะ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ